สวัสดีครับ พบกับพี่รักช่อง TECH ADOPT นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่รักจะมาตอบคำถามคุณ vectorshaw สองเจ็ดสองเจ็ด นะ ที่ถามพี่เข้ามานะครับ ซึ่งคลิปนี้นะเป็นคลิปที่พี่พูดถึงเรื่องคน ไอ ที จะพัฒนาตัวเองยังไงตั้งแต่ ไอ ที Support ไปถึงขั้น Engineer นะครับ ไอ ที Engineer System Engineer หรือสูงกว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ก็ดีใจนะที่มีคนมาดูคลิปนะครับ ผมเองแน่นอนว่าหลักการของพี่รักเองเนี่ยอยากจะคิดอยากจะพูดอะไรในสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ยพี่ก็จะคิดว่าหัวข้ออะไรน่าจะนำมา แล้วมาคุยให้ฟังนะครับ และแน่นอนพี่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ และน่าจะมีคนมาฟังก็ต้องขอบคุณคุณ vectorshaw นะครับคำถามของ vectorshaw สองเจ็ดสองเจ็ดก็คือ vectorshaw ถามพี่รักว่าตอนนี้เนี่ยเป็น Senior Senior System Engineer ดูแล Product หนึ่งของ Microsoft ดูดู Product หนึ่งของ Microsoft นะครับ จน Specialist นะแต่ตอนนี้อยากเป็น Team Lead และอยากรู้ทุกอย่าง แต่ไม่อยากลงลึก Specialist รบกวนแนะนำหน่อย แนะนำทีครับพี่นะครับ เออก็ต้องแกะคำถามของ vectorshaw สองเจ็ดสองเจ็ด ก่อนนะ ว่าอันดับแรกเลย vectorshaw เองเนี่ยสองเจ็ดสองเจ็ด เองเนี่ย ตอนนี้เขาเป็น Senior System Engineer หมายความว่าเขาคือ Engineer ที่อยู่ค่าย Microsoft มาอย่างยาวนาน มีความรู้มีความเข้าใจในเชิงการดีไซน์ระบบนะครับ เข้าใจเชิง Product เท่าที่ฟังดูเข้าใจเชิง Product นะครับ แต่ประสบการณ์จริงๆกับการที่ implement หรือยก Product ที่ตัวเองเชี่ยวชาญเนี่ยดีไซน์จนกระทั่งถึง User หรือลูกค้าเลยหรือเปล่าเนี่ย อันนี้พี่รักยังไม่รู้แต่ว่าแน่นอนมีประสบการณ์เยอะแน่นอน และประสบการณ์ที่เยอะนี้ใช้งานจริงแน่นอนกล้า confirm นะครับ จากที่เขาบอกว่า Senior System Engineer แต่เบื้องเบื้องลึกเองเนี่ยผมเองอาจจะไม่สามารถ confirm ได้ว่า vectorshaw ของเรา สองเจ็ดสองเจ็ด ของเราเนี่ย skill หรือทักษะขนาดไหน แต่จากที่พูดให้ฟังว่าดูแล Product มันคือ Product Manager ของ Microsoft สักตัว แต่ไม่ได้บอกพี่รักว่าตัวไหน จนกระทั่งถึงเป็น Specialist หมายความว่าเขาเก่ง รู้ลึกนะครับ แต่อยากเป็น Team Lead และอยากจะรู้ทุกอย่าง จริงๆอ่ะคำว่ารู้ทุกอย่าง ผมอาจจะตีความยากนะครับvectorshaw พี่รักอาจจะตีความยาก แต่พี่รักเข้าใจว่า เดิมทีเป็น Senior อาจจะดู Engineer และให้คำปรึกษา Engineer อยู่นะครับ เข้าใจเรื่อง Product เป็นอย่างดีเชิงลึกของ Product นั้นๆ ก็รู้ลึกนะครับ ทีนี้สิ่งที่พี่รักไม่รู้คือ เป็นคนของ Microsoft เลย Microsoft Thailand เลย หรือเป็นบริษัทที่เป็น partner กับ Microsoft นะครับ แต่เท่าที่ฟังดูน่าจะเป็นบริษัทที่เป็น partner กับ Microsoft และรู้เข้าใจ Product หนึ่งของ Microsoft และเป็น Specialist ด้วย อยากจะเป็น Team Lead นะครับทำยังไงดีแนะนำหน่อย อันที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าถามถ้าคำถามนี้นะมันจะและคำตอบที่พี่จะตอบ มันจะช่วยได้ก็คือว่า อันที่หนึ่งเลย ในการทำงานใดๆ รวมทั้งหน้าที่การงานของเรา ทุกคนล้วนอยากจะเติบโตนะ ทุกคนล้วนอยากเติบโต และเมื่อเราทำงานมานานแล้ว เราก็จะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง คนไอทีจำนวนไม่น้อยนะครับ ยึดติด ยึดมั่นถือมั่นกับความรู้ที่ตัวเองมี และกลุ่มที่หนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ conservative ไม่อยากเปลี่ยนแปลงกลุ่มแรกคือไม่อยากเปลี่ยนแปลง สมมติตัวเองมีทักษะอย่างไรและทำงานในสายนั้นๆทำงานอยู่จุดๆนั้น แต่มันยังเกิดคุณค่ากับองค์กรอยู่ และก็ยังมองว่าหากินกับตรงนี้อยู่ยังอีกได้นาน แบบนี้ก็ไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะขี้เกียจที่จะไปฝึกตนเองและพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ แบบที่หนึ่ง แบบที่สองคือคนแบบ Victor Shaw สองเจ็ดสองเจ็ด นี่แหละ คือตัวเองพัฒนาตัวเองมาแล้ว หลายปีจนกระทั่งตัวเองเป็น C เป็น Senior System Engineer นะครับ Senior เนี่ยอย่างน้อยห้าปีนะ แล้วก็ทำตรงนั้นอยู่นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย การเป็นดูการดูแล Product Microsoft หนึ่งตัวที่ว่าพี่รักไม่รู้ว่าคือตัวไหนจนกระทั่งเป็น Specialist คำว่าการดู Product หนึ่งหนึ่งของ Microsoft และเป็น Specialist คำถามของพี่รักคือพี่รักเข้าใจหรือเปล่าว่ามันหมายถึงอะไรเข้าใจครับน้อง ในยุคก่อนเก่าเนี่ยนะครับคำว่า Specialist เนี่ยมันหมายถึงความเก่งและเข้าใจ เก่งจริงไม่จริงไม่รู้นะ แต่ Microsoft มีคำว่า Specialist อย่างเช่น Active Directory Specialist เอส คิว แอล Server Specialist นะครับ Windows Server Small Business Specialist Windows Server สองพันยี่สิบสอง Specialist นะฮะ Exchange Server Specialist เนี่ยคำว่า Specialist เนี่ยมันก็มีความรู้และเข้าใจอะไรบางอย่างเชิงลึก แต่การที่จะปฏิบัติจริงเป็นเชิง Engineer ลึก Troubleshooting นั่นโน่นนี่ได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งแต่การเข้าใจฟีเจอร์นั่นโน่นนี่ รู้ที่จะดีไซน์ รู้ที่จะบอกว่าไอ้ Product นี้มันมีคุณค่ามันมีความหมายและมันเอาไปใช้อะไรได้ อันนี้ในเชิง Microsoft มันเป็นอย่างนั้น แต่ความสามารถจริงสู่การปฏิบัติอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้ว่าทักษะหรือ skill ของ Victor Shaw เป็นขนาดไหนนะครับ แต่ถ้าดูมานานผมก็เชื่อว่า Victor Shaw สองเจ็ดสองเจ็ด ของเราเนี่ย ที่ถามพี่รักเองเนี่ย ผมว่าน่าจะรู้แจ้งเห็นจริงเกี่ยวกับงานที่ตัวเองดู ในเชิงลึกใน Specialist แต่พี่อยากจะอธิบาย Victor Shaw ว่า ในแง่ของ Technical Skill ของ Victor Shaw สองเจ็ดสองเจ็ด เนี่ย เมื่อเราเองเนี่ยเก่งมากๆ คำถามคือระหว่างที่เราพัฒนาตนเองเนี่ย ทักษะอย่างอื่นของ Victor Shaw มีอะไรบ้าง และแน่นอนกับการที่บอกว่าอยากจะเป็น team lead หมายความว่าอยากเป็นหัวหน้าทีม อยากจะเป็นหัวหน้าทีม ถูกไหมครับ พี่รักก็จะบอกว่า การเป็นหัวหน้าทีม ก็หมายความว่าเราจะต้องมาคุม lead technical lead เราต้องมาคุมทีม engineer lead ถูกไหมครับ อ่า อันนี้พอดีอธิบายสั้นเหลือเกิน และพี่รักเองอาจจะจับใจความได้ไม่ดีมาก การอธิบายเชิงตอบคำถามมันจึงอาจจะไม่ได้ดีที่ที่สุดหรือดี perfect หรอกนะ แต่พอเราบอกว่าอยากจะเป็น team lead คำว่า team lead ในที่นี้คือ เป็นทีมของเป็น team lead ของ Senior System Engineer ถูกไหม หรือ team lead ของ Microsoft Product ในองค์กรเราถูกไหม ถ้าถูกต้องก็บอกพี่นะครับนะครับ แต่พี่ติ้งต่างว่าใช่ ดังนั้นแน่นอนว่าเราเองในเมื่อเรามีความเข้าใจและรู้นะฮะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ รวมทั้งเชิงลึกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือภารกิจในการเป็น team lead ขององค์กรเรา แบบที่หนึ่งคือองค์กรเรา แบบที่สองคือเราจะ move หรือเปล่าอ่าแบบที่หนึ่งแล้วกันนะ คือเราเองอยากจะถูกโปรโมทเพื่อที่จะเป็น team lead พี่รักจะละเลยว่ามี team lead ของเก่าคนเก่าอยู่หรือเปล่า แล้วเราจะไปทดแทนตรงนั้นได้ยังไง พี่จะละเลยนะครับพี่จะมอง positive มองเชิงบวกว่าถ้าเราจะเป็น team lead นั่นก็หมายความว่าหนึ่งเราจะต้องมีทักษะในการคุมทีม ซึ่งทีมของเราประกอบด้วย System Engineer ของ Microsoft ในองค์กรเรานะ ถูกไหมครับอ่าเราก็ต้องเข้าใจว่าเมื่อเป็น team lead บทบาทของ team lead เนี่ยคืออะไร เราจำเป็นต้อง support การขายใช่ไหม หรือเราต้องมีพันธกิจ เราต้องมีvision อย่างไรนะครับ ในแง่ของการมีmission เมื่อเราเป็น team leader แน่นอนเราต้อง upgrade skill ของตัวเองครับ Victor Shaw สองเจ็ดสองเจ็ด upgrade skill ของตัวเอง เดิมทีเราเคยเป็นเป็น senior เราอาจจะมีบ้างที่ handle ลูกน้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ว่าไป หรือรุ่นน้องที่เป็น junior กว่า หรือเป็น System Engineer ธรรมดาถูกไหม แต่พอเราเองเนี่ยเป็น team lead team lead ในที่นี้ ในมุมของพี่รักถ้ามองตามโครงสร้าง team lead ด้าน Microsoft Product ยังมี System Senior System Engineer หลายคนเลย และก็มี Engineer และมี ไอ ที Support อะไรก็ว่าไป เราก็ต้องมีทักษะในการที่จะหนึ่งรับสารจากโครงสร้างองค์กรว่าถ้าเราเป็นทีมเป้าหมายของการที่จะให้ team leader เนี่ยทำคืออะไร team leader นี้จะต้องจัดการอะไรได้มากกว่าการเป็น Senior Engineer รับยอดไหม หรือคุยกับเซลล์ไหม ไปกับเซลล์ไหม หรือมัน advance ขั้นไหนเพื่อที่จะเติมเต็มองค์กรว่าถ้าเราเป็น team lead นั้น หรือองค์กรเราเนี่ยเป็นองค์กร outsourcing เหรอ หรือองค์กรเราเป็นอะไร เมื่อมีทีมคำว่า team lead ในสถานการณ์นี้มันคืออะไรนะครับ แต่อันนั้นคือการตอบโจทย์องค์กร ถ้าองค์กรบอกว่า ถ้าเป็น team leader นะครับ ที่จะรู้ทุกอย่างแต่ไม่อยากรู้ลึก ที่อยากจะรู้ทุกอย่างแต่ไม่รู้ลึก พี่รักบอกเลยว่า อันนี้มันมันย้อนแย้ง สิ่งที่และอาจจะทำให้คุณเข้าใจและสูญความเป็นตัวเอง รวมทั้งคุณค่าที่มีตัวอยู่ในตัวเรา พี่รักกล้าบอกเลยว่า คุณควรจะเป็น team leader แน่นอนพอเป็น team leader เราจะไปโฟกัสกับน้องๆที่เป็น Senior Engineer หลายๆ คน ภายใต้ Senior Engineer อาจจะมี Engineer ของ Microsoft หลายๆ คน เข้าใจใช่ไหม เราจะมาบอกว่าแต่ไม่อยากลงลึกเรื่อง Specialist แน่นอน เราจะทิ้งคำว่า Specialist ในตัวเราไม่ได้ แต่เราอาจจะใช้ประสบการณ์นี้ได้ พี่รักบอกเลยว่าเมื่อเราขยับตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้น เมื่อเราขยับตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้น เราไม่อาจจะไปโฟกัสเรื่องรายละเอียดได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ทักษะนี้เราจะทิ้งไม่ได้ เราจำเป็นจะต้องใส่ใจและสนุกกับมันต่อไป แต่เราอาจจะเบาลงในแง่ที่จะต้องไปลงรายละเอียด เพราะเราสงสัยอะไร เราอยากจะ proof of concept สิ่งใด เรามีโจทย์จากธุรกิจของเรามาที่เรา เราเป็น team leader เราสามารถที่จะส่ง information requirement ตรงนี้ไปยังทีมของเราได้แบบที่หนึ่งถ้าองค์กรเรามันเป็นลักษณะของ อาร์ แอนด์ ดี Research and Development แต่มันไม่ใช่ไป Research อะไรใหม่ๆ แต่มันเป็นทีม Research ด้านวิธีการ ด้านการดำเนินการหรือด้านอะไรก็แล้วแต่ที่องค์กรเราอาจจะไม่รู้ ใช่ไหมครับ เราโยนโจทย์เหล่านี้ให้ทีมเราได้นะอันนี้คือเรื่องของการพัฒนาตน ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องลงรายละเอียดได้ แต่ทักษะการที่เราเป็นคนที่มีทักษะที่เข้าใจเชิงลึกได้ เราจะรับสาร และสามารถแปลงมาสู่การสั่งงานต่อไปได้ง่าย แต่นั่นแหละทักษะที่คุณควรจะต้องพัฒนาก็คือ การที่คุณเองเนี่ยฝึกรับสารจาก layer ต่อไปเลเวลต่อไปขององค์กรคุณ การเป็น team lead เองเนี่ยจำเป็นจะต้องสังเคราะห์ว่า team lead ในองค์กรเรามันเป็น team lead ด้านไหน ถ้า team lead ของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องพัฒนาเพื่อไป service ลูกค้านั่นนี่ เราก็ต้องดูว่าในองค์กรของเรา เมื่อเรามารับหน้าที่นี้องค์กรของเรามีผลิตอะไรผลิตภัณฑ์อะไรที่ขายไปสู่ลูกค้าของเราได้ เข้าใจใช่ไหมครับ Product อะไรขององค์กรเราที่ Solution อะไรล่ะที่เรา deliver ให้กับลูกค้าของเรา ในเชิงของเราเมื่อเราเป็น team lead แล้วเองเนี่ย เราก็ย่อมรู้ว่า สิ่งที่เราต้อง deliver ให้กับลูกค้าคืออะไร ถูกไหม แล้วเมื่อ Sales จะต้อง Purpose อะไรก็ตามให้กับลูกค้านะครับ team lead ก็อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไป observe นั่งอยู่ในการสนทนานั้นๆ เพื่อเก็บ requirement ไม่ไปเองก็ต้องดีไซน์ให้ลูกน้องเพื่อไปเก็บ แล้วก็ต้องดีไซน์ว่าลูกน้องเองจะต้อง พัฒนาตัวเองในการที่จะไปกับเซลล์แล้วเก็บ requirement ยังไง เข้าใจไหม ต้องมีส่วนร่วมยังไง ต้องมี participate ยังไง ต้องเตรียมตัวก่อนที่จะไปเจอลูกค้ายังไง ถูกไหมอาจจะต้อง assign ไป และในขณะเดียวกันเราก็ต้องพัฒนา skill ทักษะในการที่มองว่าองค์กรของเราต้องการเรามาเพื่อ บริหารจัดการทีมในทิศทางไหน ทักษะในการสื่อสารที่เราจะต้องมี ปัจจุบันเราอาจจะยังไม่ได้เก่งมาก หรือเก่งแล้ว เรามีจุดอ่อนตรงไหนอยู่ เราต้องพัฒนาเรื่องการสื่อสาร ระหว่างเรากับทีม senior และระหว่างเรากับด้านบน เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วการสื่อสารนี่สำคัญ ผู้นำจำนวนไม่น้อยที่สื่อสารไม่เป็น คนในทีมก็ไม่เข้าใจ และที่สำคัญ คุณออกไปข้างนอก คุณสื่อสารไม่เป็น คุณไม่เตรียมการ คุณไม่มีกระบวนการภายใน คุณเป็น leader คุณก็ใช้คนไม่เป็น คุณก็ต้องฝึกในการที่จะ assign งานให้กับคน หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะมันมี senior engineer เยอะ เพราะคุณเป็น team lead คุณก็ต้องทำเรื่องการ บริหารจัดการทีมงานของคุณ ซึ่งลูกน้องคุณอาจจะมีหลายคน คุณต้องมาจัดการว่า put the right man to the right job งานไหนควร assign ให้ใครอะไรต่างๆยังไง งานไหนที่ต้องตอบสนอง ข้างบน งานไหน urgent งานไหนไม่ urgent service mind จะต้องเป็นยังไง คำพูดคำจาของทีมบุคลิกจะต้องเป็นยังไง เนี่ยสำคัญ คุณก็ เมื่อเป็น team lead คุณต้อง managing controlling organizing ทีมคุณได้ manage จัดการทีม control ควบคุมว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างเผื่อเขาสงสัย นะครับ organizing ถ้าเขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็ต้องจัดกระบวนการ process ในการทำงานของแต่ละคนแต่ละฝ่ายทำอย่างไร กระบวนการที่เป็น linkage ภายในทีมทำยังไง เวลาสั่งงานคุณทำยังไง เพื่อตอบสนององค์กร ดังนั้นเนี่ยพอเป็น leader มันไม่ได้มองเรื่องเทคนิคอยู่แล้ว พอเป็น leader นะ ไม่ได้เจาะจงเรื่องเทคนิคหรือ specialist อยู่แล้ว แต่ ถ้าคุณมีทักษะแล้วคุณเป็น specialist มาก่อน คุณเป็น Senior System Engineer มาก่อน คุณจะเข้าใจลูกน้องคุณ คุณจะเข้าใจเรื่องงาน คุณจะทิ้งตรงนี้ไป คุณจะเสียโอกาสมหาศาล พี่ก็ไม่แนะนำให้คุณทิ้งไป พี่เองก็มีทักษะพวกนี้ ไม่เคยทิ้งไป แม้แต่วินาทีเดียว แล้วก็รักทักษะนี้ด้วย การที่เรามีความรู้ความเข้าใจอย่างดี เราจะรับฟังโจทย์ที่มันยากๆ ได้ง่ายกว่าคนอื่นที่ไม่รู้เรื่อง และจะแปลงโจทย์จากภาษาแบบ business มาเป็นภาษาเชิงเทคนิคให้ทีมก็ได้ และแปลงจากคำพูดยากๆให้เป็นคำพูดง่ายๆ ให้ข้างบนที่เขาสื่อสารกับเราได้เข้าใจแบบง่ายๆ และในขณะเดียวกันก็ฝึกลูกน้องของเราให้รับฟังคำพูดที่เป็นคำพูดธรรมดา ไม่ใช่ technical term ให้เขาเริ่มเปลี่ยนตัวไอ้พวกที่ senior ทั้งหลาย จะได้ไม่ต้องพูดศัพท์ technical ทั้งหลายทั้งปวงนะครับนะดังนั้นถ้าถามพี่ว่าอยากจะเป็น team lead นะครับ และอยากรู้ทุกอย่าง แต่ไม่อยากลง technical เชิงลึก พี่รักก็บอกว่าคุณเป็น team lead ข้อที่หนึ่งความรู้ความสามารถเชิงลึกของคุณที่มีอยู่เป็นแต้มต่อ ข้อที่สองคือคุณจะต้องทักษะนะคุณต้องเพิ่มทักษะของตัวเองให้มันมากขึ้น โดยทักษะอย่างเช่น การบริหารจัดการทีมงาน การสื่อสาร ว่าคำพูดคำจาของเรานะครับ เราต้องสื่อสารกับทีมงานของเรา เราจะต้องรู้จักการวางแผนทรัพยากรบุคคล หรือการวางแผน Project Management แน่นอนมันมีเรื่องแผนก็คือมีเรื่องเวลา มีเรื่องคน มีเรื่องลำดับการทำงาน มีการใช้ทรัพยากร มีเรื่องการเลือกใช้คนถูกไหม งานนี้คุณจะต้องทำยังไงต่างๆ รวมทั้งการถ่ายทอดความรู้ หรือแม้กระทั่งการ improvement กระบวนการภายในทีมของคุณเมื่อคุณเป็น leader คุณก็ต้องดูว่าปัจจุบันระบบการทำงานมันเป็นระบบหรือไม่ มีข้อดีอยู่แล้ว ข้อดีนั้นพัฒนาได้ไหม หรือเรามีจุดอ่อนเรื่องของ process การทำงานภายในทีม เราก็มานั่งมานึกว่าถ้ามันมีความคลุมเครือตรงไหน มันมีอะไรที่ทำให้ performance ประสิทธิภาพประสิทธิผลของการทำงานมันไม่ work คุณก็ต้องดู นี่ไง คุณก็ไม่จำเป็นต้องลงลึกแล้ว แต่คุณรู้ว่างานแต่ละงานเนี่ย คุณมองปราดเดียว ด้วยคุณมีประสบการณ์คุณจะวาง process ได้ดี และคุณจะเลือกใช้คนอย่างถูกต้อง และคุณจะวางแผนว่าแต่ละคนในองค์กรจำเป็นจะต้องพัฒนาทักษะของแต่ละส่วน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  คุณดู Microsoft มันมีตั้งหลาย Product คุณเป็น team lead คุณจะต้องวางแผนการพัฒนาทีม ใช่ไหมครับ ให้มันสอดคล้องสภาวะความต้องการ หรือแนวทางบริการขององค์กรคุณ ถ้าไม่สอดคล้องสิ่งที่คุณจะต้องเจอก็คือคุณก็มั่วในการพัฒนา ดังนั้นการพัฒนาใดๆก็ตามที่มันจะ performance และ efficiency ที่สุดก็คือ องค์กรของคุณกำลังไปทิศทางไหน ผู้บริหารกำลัง vision อะไร นะครับ vision ทิศทางนี้นะครับ ซึ่งแน่นอน vision มันก็ต้องมี vision แล้วคุณเองต้องทำเพื่อสอดคล้องต่อ vision องค์กร ถูกไหม คุณก็เอาตรงนี้เป็นที่ยึดแล้วก็พัฒนาคนพัฒนาทักษะ คุณเองก็ต้องเป็นเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการทีม บริหารจัดการคน บริหารจัดการ skill บริหารจัดการสถานการณ์ ฝึกที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้มากยิ่งขึ้นเชิงการจัดการนะทักษะที่คุณต้องมี รู้ทุกอย่างแน่นอนคุณก็ต้องรู้ทุกอย่าง รู้ทุกอย่างในที่นี้คุณต้องตีความมาได้ว่าคุณรู้ทุกอย่างในที่นี้คืออะไรที่จะต้องรู้บ้างเป็นอันดับที่หนึ่งรู้เร่งด่วนสองรู้อย่างรวดเร็วภายในหนึ่งเดือน รู้เร่งด่วนคือไม่เกินเดือนให้สามอาทิตย์สองรู้ปานกลางภายในหนึ่งเดือนถึงไม่เกินหนึ่งเดือนครึ่งคุณต้องรู้หมดแล้วสามรู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ไม่เกินสามเดือน ให้โอกาสตัวเองสามเดือนเหมือนทำโปรนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำดังนั้นคุณก็ต้องแกะเรื่องพวกนี้ออกมาให้ชัดเจนนะครับ ความท้าทายอะไรที่คุณต้องทำก่อนทำหลังทำก่อนทำหลังก็ถึงบอกไงว่าทำก่อนทำหลังคุณก็ต้องรู้ว่าภารกิจหลักที่เขามอบหมายให้คุณ คือซีเรียสที่สุดคืออะไรรองลงมาคืออะไรรองลงมาอันดับสามคืออะไรนะครับ คุณก็ต้องแกะให้ออก แล้วคุณต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะ plan ในการที่จะทำยังไง ก็ต้องมานั่งเขียนแผนใช่ครับ ก็ต้องมานั่งดูทีมศักยภาพทีม ก็ต้องมานั่งดูว่าธุรกิจต่างๆที่จะทำไง stakeholder คนที่เกี่ยวข้องคืออะไร เมื่อเราเข้าใจว่าแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายแต่ละส่วน บางทีเราทำเป็น leader ตรงนี้เราต้องเกี่ยวข้องกับทีมกับทีมเซลล์เราต้องเกี่ยวข้องกับ เอช อาร์ บางทีต้องจ่ายโอทีเราต้องเกี่ยวข้องกับลูกค้าไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น เราก็ต้องมานั่ง ถ้าเราแกะทุกอย่างได้ถูกต้องได้ออก เห็นไหมแน่นอนว่าคุณรู้ทุกอย่างที่มันไม่จำเป็นจะต้องรู้ลึกในเชิงเทคนิคแต่คุณต้องรู้ลึกเทคนิคนะมันอยู่ในสายเลือดคุณต้องเอามาใช้ เพราะคุณจะบางงานคุณอาจจะต้องกล้าสั่ง เพราะว่าคุณรู้ เข้าใจใช่ไหมครับ การที่กล้าสั่งและรู้ หรือคุณอาจจะต้องทดลองเอง หรือคุณอาจจะหาทีมในการสั่งการทดลองอะไรบางอย่างที่คุณจะต้อง make sure เพื่อที่จะอะไรประหยัดเวลาประหยัดทรัพยากร คุณก็ต้องสั่งเพื่อ test ก็คุณเป็น team lead ในแง่ของนวัตกรรมในแง่ของ process หรือแง่ของวิธีการที่มันจะทำให้คุณ save cost ประหยัดเวลา ใช้เวลาน้อย ใช้เวลาสั้น ให้องค์กรคุณประหยัด man-day คุณก็ต้องทำเนี่ยคือทักษะที่คุณต้องทำซึ่งมันไม่ใช่ที่จะต้องลงรายละเอียดแล้ว แต่ทักษะที่คุณมีใช้ได้ คุณต้องไม่ทิ้ง และมีโอกาสคุณต้องพัฒนาตัวเองเรื่องพวกนี้ไปด้วยในเชิง observe สังเกตหรือทดลองโดยการสั่งการก็ได้ เพราะคุณเป็น manager แล้วนะครับซึ่งอันนี้ผมก็เอามาฝากครับ คุณ vectorshaw สองเจ็ดสองเจ็ด นะหวังว่า